สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้มครับ
พี่ตุ้มทำนาทั้งหมดกี่ไร่
300ไร่ครับ
300 ไร่นะครับฤดูกาลนี้ปลูกข้าวอะไร
ไอ้ข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้ซ่องครับ
ข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้2เนี่ยนะที่เราเห็นนี่นะ
ครับ ครับผม
อายุข้าวเท่าไหร่ครับ
ประมาณ50 วัน
50 วันโอ้กำลังแตกกอกำลังสวยเลย
ครับผม
นะครับเขียวๆสวยๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะครับแล้วดูสะอาดตามากเลยนะครับข้าวดงข้าวดีอะไรก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม ครับบ่มักบาว
นะครับ อ๋อหมักบาวนะครับเข้าประเด็นเลย
<laughs>
ใช้ตัวนี้
ครับผม
หมักบาว
ครับผม
หมักบาวหมักแล้วเป็นไง
ได้พ่นดี สั่งแล้วก็หญ้าก็บางลง แล้วก็ข้าวดีดก็บางไปให้ไปเลย เกือบให้เลย
นะครับแล้วก็นี่ขุดมาดูใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ครับ นี่กอเดียวต้นเดียว
อันนี้กอเดียวเหรอครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่มือผมกำแทบจะไม่มิดนะฮะนี่เม็ดเดียวนะฮะนี่โอ้แล้วรากขาวใหญ่สวยอวบมากครับ
กอเดียวนี่กอเดียว
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วประทับใจเลยชื่นใจเลย
ครับผมครับผม
เนาะ นะครับแล้วมีการฉีดพ่นอะไรบำรุงเพิ่ม
ฉีดโฟทีครับ
อ๋อฉีดโฟที
แต่ก่อแรงราก
นะครับฉีดไปกี่ครั้ง
ได้พ่น ครั้งเดียวครับผม
ครั้งเดียวเองเหรอนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับฉีดไปครั้งเดียวใส่ปุ๋ยปกติเนาะ
<laughs> ครับผม
ปุ๋ยได้ลดบ้างไหม
ก็ลดย่อนลงไป น้อยลงแต่ว่ามันแตกกอดี
ก็ถือว่าครับ นะครับ
ดูรากยาวใช่ไหม
คือมันมาแบบนี้เราก็ลดปุ๋ยลงอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
บวกกับการใช้บาวบวกกับการฉีดพ่นโฟที
อ่า ครับผม
สุดยอดมากๆเลย นะครับความรู้สึกของพี่ตุ้มเนี่ยการใช้โฟทีกับบราวเนี่ยนะครับที่เราซื้อมาใช้ความรู้สึกเราว่ามันถูกมันแพงอะไรยังไง
ไม่แพงครับ ได้พ่นดี แล้วก็น่าใช้
นะครับ
อยากให้ใช้กันทุกคนแหละ มองแล้วคือครั้งหน้าอยากใช้ได้แบบคือสภาพนี้คือได้พ่นเลย มาดูได้ไง
นะครับ เพราะเราใช้เองเนาะ
ครับผม
นะครับขออนุญาตย้อนกลับไปถามเรื่องบาวอีกทีหนึ่งตอนที่เราหมักตอนที่เราย่อยเนี่ยนะครับลักษณะดินกับฟางนะครับมันเป็นยังไงย้ำอีกทีหนึ่งดิ
เปื่อยดี
เปื่อยดี
เวลาปั้นทำเทือกยังไม่มีฟางเลย
พี่หมักไปกี่วัน
แค่10 กว่าวัน
ประมาณ10 กว่าวัน
ครับผม
แล้วดินเป็นไง
ดินก็ดี
เนี่ยดูอย่างนี้ก็รู้เลยเนาะ
ตีเทือกแล้วไม่มีขวาง จากเรามักธรรมดาเราน้ำแช่10 กว่าวันนี้ฟางปั้นแต่มันไม่หมดไง
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกับตัวนี้มาช่วยเนาะ
อ่าครับ
นะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลย
ใช้ได้พ่นเลย ครับ
นะครับนะครับแน่นอนแบบนี้ใช้ต่อไปฮะ
ใช้ต่อสิครับ
<laughs> โอเคครับผมณัฐพงษ์
<laughs>
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากเลยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ